สวัสดีค่ะ ดูไพ่สายฮิวใจ 1111 ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมา ดูกันในหัวข้อที่ว่า ใครคือศัตรูหัวใจของคุณนะคะ เรามาดูเรื่องศัตรูหัวใจกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชม มาดูตัวตนของคนที่เข้ามาชมคลิปกันก่อนนะคะ สัก3ใบนะคะคุณผู้ชม3ใบนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณมีความณเวลานี้เลยนะคะ คุณมีความเศร้าหมอง มีความ รู้สึก วิตกกังวลเศร้าใจนะคะ คิดถึงแต่อดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะมีใครมาทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ รวมไปหมดเลยนะคะไพ่ถ้วย เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ เกี่ยวกับคนที่มาทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ทำร้ายจิตใจคุณ คุณกำลังเศร้านะคะตอนนี้ แต่คุณรู้ไหมคะดวงชะตาของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณออกจากความเศร้าครั้งนี้นะคะ ทิ้งอดีตไปนะคะ คนไม่ดีก็ทิ้งไป คุณจะกลายเป็นราชินีเหรียญนะคะ ว้าวนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะกลายเป็นราชินีเหรียญเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีเรื่องการเงินดีๆนะคะ มีเรื่องฟุกๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้น คุณจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ลืมอดีต นะคะ ไม่ต้องเก็บมาคิดนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ ไพ่ใบที่3คู่กันเห็นไหมคะ ว้าว ถ้าคุณโสดคุณจะพบคู่นะ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว คู่จะนำมาซึ่งเงินทองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าคุณลืมอดีตนะคะ ไม่ต้องเก็บสิ่งที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ เห็นไหมคะ ว้าว ดีจังเลยนะคะคุณผู้ชม คุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ คู่ขึ้นมาหมายถึงสิ่งดีๆทั้งหมดนี้อาจจะขึ้นจากคู่ของคุณก็ได้นะคะ <coughs> ถ้าตัวตนของคุณผู้ชมใช่นะคะ เราไปต่อนะคะ ใครคือศัตรูหัวใจของคุณนะคะ ศัตรูหัวใจของคุณเหรอคะ มีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆนะคะ มอบความรัก มอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ ศัตรูหัวใจของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ อ่อนกว่าคุณนะคะ เด็กกว่าคุณ อ่อนกว่าคุณนะคะ คนคนนี้7เหรียญนะคะ เขาอาจจะเคยอยู่ในชีวิตของคุณนะ เคยทำงานร่วมกันนะคะ เคยทำธุรกิจร่วมกันนะคะ คนที่เคยทำธุรกิจร่วมกัน เคยทำงานร่วมกัน เคยอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ศัตรูหัวใจนะคะ คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะ ฉลาด ที่จะเอาชนะคน ที่จะเอาชนะจิตใจคน ฉลาดพูด ฉลาดทำในสิ่งที่จะให้คนอื่นคิดว่าตัวของเขาดี ตัวของเขาเก่ง และยอมรับในตัวเขา คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณนะคะ เขาอาจจะเคยทำอะไรลับหลังคุณ เขาเป็นคนที่ เคยหักหลังคุณก็แล้วกันนะคะ คนที่เคยทำร้ายคุณ ทำอะไร ลับหลังคุณนะคะ มาดูกันต่อ ใครคือศัตรูหัวใจของคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ทำอะไรนะคะ มักจะตามใจตัวเองนะคะ ทำอะไรตามใจตัวเองไม่เคย เชื่อใครนะคะ นอกจากตัวเขาเองนะคะ คำพูดเขาก็ แรงๆนะคะ เนี่ย คนคนนี้ก็เคยใช้คำพูดที่แรงๆกับคุณ นะคะ ใช้คำพูดที่แรงและก็เคยทำอะไร ให้คุณไม่พอใจ ด้วยนะคะ อาจจะทำอะไรลับหลัง อาจจะพูดอะไรให้คุณเสียหายนะคะ คนทางไกลนะคะ ที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้แบบเห็นหน้ากันตรงๆนะคะ คุณอาจจะคุยกันทางออนไลน์โลกโซเชียลทางสื่อสารนะโทรไลน์เฟซบุ๊กหรือการสื่อสารต่างๆนะคะ เนี่ยนะคะเขาใช้คำพูดนะคะ ทาง ปล่อยเรื่องของคุณบนโลกโซเชียลนะคะ ในทางที่ไม่ดีทำร้ายคุณนะคะ ใช้คำพูดต่างๆทำร้ายคุณนะคะ คนที่ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันนะคะ คนที่ ในโลกออนไลน์นะคะ มาดูอีกสิใครกัน ที่เป็นศัตรู คนในครอบครัวเลยนะคะเนี่ย10 เหรียญ คนในวงศาคณาญาตินะคะ คนที่คุณรู้จักดีนะคะเนี่ยคนที่เคย นะคะ ที่เคย อะไรอะ10 เหรียญเนี่ยก็เคยใช้ชีวิต คนในครอบครัวคนที่รู้จักกันดีอะนะคะ แต่เขากลับเป็นศัตรูกับคุณนะคะ เรามาดูแล้วเขาคิดจะทำอะไรกับคุณต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ ศัตรูคนนี้ รอคอยโอกาสนะคะ <laughs> รอคอยโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสเขาก็จะทำลายคุณทุกทางนะคะ ถ้ามีโอกาสเขาจะทำลายคุณนะคะ เห็นไหมคะเขารอคอยการทำลายคุณนะคะ รอคอยซ้ำเติมคุณนะคะ เมื่อคุณล้มนะคะ เมื่อคุณล้มเมื่อคุณเผลอเขาก็จะทำลายคุณนะคะ โอ้ยขอโทษนะคะคุณผู้ชม แล้วอะไรอีกคะตอนนี้ The Fool นะคะ เขาคิดอะไรคิดจะทำอะไรกับคุณใช่ไหมคะขอขยาย The Fool นะ The Fool เป็น The Sun นะคะ ศัตรูหัวใจของคุณบางคนก็ นะคะ เหมือนบางคนอยากจะปรับตัวเข้ามาหาคุณนะคะ เห็นไหมคะสองเหรียญ อยากจะปรับตัวเข้ามาหาคุณนะคะ เนียนๆเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่รู้เขาจะ เหมือนแบบจะตีสนิทนะคะ เหมือนกับอยากจะ ทำดีกับคุณนะคะ สองเหรียญก็คืออาจจะแกล้งทำดีนะคะ บางคนก็จะแกล้งทำดีกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาใส่ร้ายคุณทางคำพูดนะคะ ไม่ว่าจะ ไปพูดกับใครนะคะ คนที่รู้จักคุณหรือดีหรือไม่รู้จักคุณเขาก็จะพูดใส่ร้าย ให้ร้ายคุณลับหลัง พูดให้คุณเสียหาย ทุกวันนี้เขาก็ยังทำนะคะ เขาก็ยังพูดให้คุณเสียหายนะคะ มาดูกันอีกสิคะ แล้วอะไรต่อ ขัดขวาง เขาจะขัดขวาง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ เรื่องหน้าที่การงานนะคะ ที่จะไป ถึงจุด ไม่ให้คุณสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ ความเป็นอยู่ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตเห็นไหมคะ เขาขัดขวาง เขานี่แหละนะคะ จะเป็นคนที่คอยขัดขวางไม่ให้คุณมีความสุขและได้รับ อะไรดีๆนะคะ ในชีวิตนะคะ ขัดขวางให้คุณไม่สำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ เก้าถ้วยนะคะ มีคนบางคนนะคะ คิดที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ แต่เขาไม่ได้รักคุณแบบ ที่จะ ให้คุณเป็นหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ เขาต้องการที่จะ เอาชนะใจคุณให้คุณไปอยู่ในชีวิตของเขา แบบนะคะ เป็นตัวสำรองของเขา ไปบำเรอ ความสุขของเขาไปเป็นหนึ่งในความสุขของเขานั่นแหละค่ะ มาดูสิคะไพ่ใบสุดท้าย อันนี้ทำลาย <coughs> ตั้งใจทำลายชีวิตคุณเลยเห็นไหมคะ ไพ่หอคอยนะคะ เนี่ย ตั้งใจทำลายชีวิตคุณเลย ให้ล่มจม ให้ล่มจมนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจก็ ธุรกิจ ล้มละลาย <laughs> ธุรกิจพัง ถ้าเป็นครอบครัวก็แตกแยกเลิกรานะคะ เขาหวังขนาดนั้น เขาทำลายคุณแบบ ไม่ให้คุณมีความสุขเลยนะคะเนี่ย มันรุนแรงนะคะเนี่ย แล้วมาดูสิคะสิ่งที่เขาคิดเขาทำจะมีผลอะไรต่อคุณไหมนะคะ ไม่มีนะคะไพ่ The Strength ขึ้นมา คุณเป็นคนเก่งคนแกร่ง คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดีเทวดาคุ้มครองปกปักรักษาเห็นไหมคะแม้แต่ราชสีห์ยังยอมคุณนะคะ เขาไม่มีทางที่จะทำอะไรคุณได้นะคะ คุณผู้ชม แม่หมอก็จบแค่ไพ่ใบนี้นะคะ เพราะเป็นไพ่ที่สวย สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาจะทำไม่มีทางที่จะทำอะไรคุณได้ เพราะคุณคือไพ่ใบนี้นะคะ เพราะคุณคือไพ่ The Strength คุณชนะศัตรูคุณชนะทุกอย่าง ชนะแม้กระทั่งหัวใจของคนรักนะคะ <laughs> คุณชนะไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะ เห็นไหมคะ ว้าวไพ่สองใบนี้ด้วยนะคะ คุณชนะแล้วก็ชนะใจคู่ของคุณด้วยนะคะ เป็นที่หนึ่งนะเขาก็ยังยอมคุณนะคะสำหรับศัตรูหัวใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครไม่มีทางทำอะไรคุณได้ คุณเป็นผู้ชนะนะคะว้าวสำหรับคลิปนี้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ คุณผู้ชม ให้หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ